โดยตอนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้นะเล่าถึงเหตุการณ์การตกของจานบินในประเทศจีนแต่เนื้อหานี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับจีนเลยแต่มันเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในประเทศไทยฮะ สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอฟ Pongpitak คนเดิมเพิ่มเติมคือหล่อกว่าเดิมฮะโอ้ยเดี๋ยวนี้มาสายแบบว่ามโนตัวเองแล้วเหรอครับเนี่ย <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมครับผม และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการทุกวันอังคารเหมือนเดิมกับนักสืบเอฟครับผม intro มา ไม่ใช่มันผิดเรื่องโทษ <laughs> เด็กดูเยอะโทษทีฮะมันเป็นเล่นมุกนะคุณผู้ชมอ่ะโอเคนะครับผมสำหรับนักสืบในสัปดาห์นี้นะครับคนขอเรื่องนี้มาเยอะมากจริงๆมันควรแบบว่าไปทำเป็น top 10 มากกว่านะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าหาข้อมูลมันน่าจะได้เยอะกว่าก็เลยเอามาจัดอยู่ในนักสืบ F ดีกว่าคือคนขอมาบอกว่าพี่ F ครับผมสนใจเรื่อง UFO สนใจเรื่องมนุษย์ต่างดาวมากผมอยากจะรู้ว่าในประเทศไทยเรานั้นเคยมีมนุษย์ต่างดาวเคยมี UFO หรือมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนพี่ F ช่วยหาข้อมูลแล้วก็รวบรวมข้อมูลได้ไหมครับจัดไปคุณผู้ชมแต่ขี้เกียจหาเอาเป็นว่าเราไปหาพร้อมๆกันกับรายการนักสืบ F กันเลยดีกว่าครับผมและหัวข้อในวันนี้นะก็อย่างที่บอกไปเลยมันก็คือรวมข่าว UFO และสิ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นสิ่งมาจากนอกโลกในประเทศไทยครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับผมเกิดมาขนาดนี้แล้วก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยโอเคถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ
A few minutes later.
โอเคคุณผู้ชมมาอยู่ที่หน้า Google เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราจะ search กันหัวข้อว่าเอ้ย UFO กับ alien ในประเทศไทยใช่ป่ะงั้นเดี๋ยวเรา search คำว่า UFO ก่อนเลยละกันนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวก่อนบอกให้คุณผู้ชมรู้ก่อนว่าคำว่า UFO หรือว่า alien เนี่ยมันมีความแตกต่างกันพอสมควรนะคือ UFO เนี่ยมันไม่ใช่ยานแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ใช่ยานของ alien นะเว้ยแต่ว่า UFO เนี่ยมันคือวัตถุที่ไม่สามารถระบุได้นะเขาเลยเรียกว่า UFO หรือว่า Ufo นั่นเองครับคือยานมนุษย์ต่างดาวก็คือยานมนุษย์ต่างดาวแต่ UFO ก็คือ UFO นะสิ่งเล็กๆน้อยๆนะเป็นเกร็ดความรู้นะคุณผู้ชม UFO ในไทยข่าวปะนี่ฮะ UFO รวมข่าว UFO ของไทยรัฐนะครับผมไหนมาดูทีละอันกันหน่อยละกันนะ CAI กับการ UFO ในประเทศไทยอันนี้น่าสนใจอันที่2ว่าโอ้โหนี่รายการแบบเลียวมากเลยคุณผู้ชมเพิ่งกดดูครั้งแรกเลยนะฮะดูอันแรกกันก่อนเลยนะครับผม UFO ของไทยรัฐนะมีเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมคลิปวิดีโอนะฮะเรือรบสหรัฐนะฮะโดนฝูง UFO บินลุมนอกชายฝั่งสหรัฐเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในไทยแต่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 นะพฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมเคยเห็นข่าวนี้นะแต่ยังไงอะเดี๋ยวก่อนอันนี้ขอไม่ใช่ประเทศไทยก่อนแต่อันนี้น่าสนใจมากเขาบอกว่าเผยคลิประทึกเรดาร์นะฮะเรือรบสหรัฐตรวจจับนะพบวัตถุที่ไม่สามารถระบุได้เนี่ย UFO เนี่ยบินลุมนอกชายฝั่งเมืองซานดิเอโกเมื่อ 2 ปีก่อนฮะเมื่อวันที่ 28 นะพฤษภาคมที่ผ่านมานะเว็บเดอะซันนะครับผมเผยคลิปวิดีโอสุดระทึกอีกคลิปหนึ่งหลุดออกมาสู่สาธารณะบนโลกออนไลน์อีกคลิปหนึ่งแสดงให้เห็นถึงจอเรดาร์บนเรือรบสหรัฐ USS Omaha ตรวจจับว่ามีการถูกลุมโดยฝูงบินที่ไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ได้ว่าเป็นอะไรหรือว่า UFO เมื่อปี 2562 โดยฝูง UFO นี้มีลักษณะเป็นทรงกลมถึง 14 ลำ บินด้วยความเร็วสูงถึง 160 ไมล์ต่อชั่วโมงเลย เขาบอกว่าคลิปวิดีโอล่าสุดนี้เปิดเผยโดยเจเรมี่ ครอเบลนะนักผลิตภาพยนตร์สารคดีชาวอเมริกันที่สนใจเรื่อง UFO โดยจากคลิปแสดงให้เห็นว่าจอเรดาร์ของเรือ USS นะฮะได้ตรวจพบฝูงบินนะกำลังถูกลุมอยู่ จนได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่เรือเนี่ยกล่าวถึงสถานการณ์ด้วยความตึงเครียด ครอเบลเนี่ยอธิบายไว้ว่า 15 กรกฎาคมปี 2562 นะเรือ USS Omaha นะฮะแล่นออกจากนอกชายฝั่งซานดิเอโกนะรัฐแคลิฟอร์เนีย เวลาประมาณ 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาและจบท้ายด้วยการพบ UFO บินฉวัดเฉวียนไปมา ก่อนที่จะดำดิ่งลงสู่ใต้ท้องทะเลหายไป หลังจากนั้นก็มีการค้นพบซากวัตถุบินที่บริเวณนั้นแต่อย่างใดเลย และหลังจากนั้นนะเรือดำน้ำของสหรัฐลำหนึ่งก็ได้ปฏิบัติการค้นหาซากวัตถุบินลำนี้ เพื่อนำมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันต่อไปฮะทั้งนี้นะไม่กี่วันต่อมากระทรวงกลาโหมสหรัฐเพิ่งออกมายืนยันว่าคลิปวิดีโอใหม่ที่หลุดออกมาสู่สาธารณะนั้นบันทึกเหตุการณ์ระทึกของเจ้าหน้าที่บนเรือ USS Omaha พบ UFO รูปทรงกลมสีดำกำลังบินฉวัดเฉวียนใกล้เรือเนี่ยก่อนที่จะจมลงไปเนี่ยเป็นคลิปจริง เจ็ดโต้เอาแล้วไงคุณผู้ชมเขาบอกคลิปจริงนะคุณผู้ชมผมอยากเห็นมากลักษณะมันเคลื่อนตัวยังไง
OD, if you can write a general lat long where we're at,
อันนี้คือเรือ
and then the
นี้
number of contacts you got,
อันนี้คือเรือหรืออันไหนอันนี้คือเรือปะ
meters off.
เฮ้ย
You know what I mean? Might be able to.
เฮ้ยหาย
Eyes up.
อุ้ยขนลุกอ่ะอุ้ยขนลุกอ่ะนี่ปะน่าจะอันเนี้ยน่าจะอันเนี้ยอุ้ย1 2 3 4เฮ้ย UFO อ่ะไม่ใช่เรื่องนอกตัวอีกต่อไปนะผมว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่แบบน่าสนใจและควรติดตามอ่ะผมบอกเลยว่าแบบกองทัพสหรัฐอ่ะมันเก็บข้อมูลไว้เยอะอ่ะแบบว่าเก็บข่าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังๆมาคลิปมันหลุดออกมาเยอะเขาก็ต้องออกมายอมรับบ้างแหละผมบอกเลยว่ามันแบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจอ่ะมาดูกันต่อฮะ CIA กับการค้นพบ UFO ในไทยครับนี่มาอยู่ในไทยนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าครั้งหนึ่งนะหน่วยข่าวกรองของสหรัฐนะติดตามการค้นพบยานลึกลับที่ปรากฏขึ้นในเมืองไทยในช่วงทศวรรษที่ 80 นะมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Riddle of Hangar 18 นะครับผมเขียนโดย Timothy Green Beckley นะฮะกูรูด้านจานบินและสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติชาวสหรัฐอเมริกาโดยตอนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้นะเล่าถึงเหตุการณ์การตกของจานบินในประเทศจีนแต่เนื้อหานี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับจีนเลยแต่มันเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในประเทศไทยฮะคาดว่าเป็นความสับสนชื่อสถานที่ครับผมอย่างไรก็ตามนะเนื้อหาระบุชัดเจนว่าเกิดขึ้นที่ไทยแลนด์และเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่มีสีสันที่สุดในประเทศไทยที่เกิดขึ้นในปี 1958 หรือพ.ศ. 2501 ด้วยโดยผู้เขียนนะครับรายงานกับกงสุลสหรัฐประจำเชียงใหม่และส่งเรื่องนี้กลับมายังผู้บังคับบัญชาการที่กรุงวอชิงตันโดยระบุรายงานเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ปี 2501 นั่นเองเขาบอกว่ามีคนในเชียงใหม่หลายคนพบเห็นวัตถุลึกลับบินอย่างปริศนาในระดับต่ำแต่บินด้วยความเร็วสูงมากหนึ่งในพยานที่เห็นนะฮะพบว่ามีชาวอเมริกันหลายคนเล่าว่ายานบินลึกลับแห่งนี้นะมีลักษณะคล้ายกับลูกไฟที่มีควันสีขาวเป็นทางยาวตามเป็นหางว่าวเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเป็นลูกไฟ แล้วก็มีความยาวเป็นหางว่าวอันนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบมันเคลื่อนที่เร็วอ่ะจนเมฆมันแหวกอ่ะอารมณ์เหมือนเครื่องบินเจ็ตที่มันพุ่งเร็วแล้วเมฆมันแหวกอ่ะคุณผู้ชมหรือว่าแบบอะไรสักอย่างอ่ะเคยดูเครื่องบินเจ็ตไหมอ่ะเดี๋ยวทีมงานขึ้นนะภาพเครื่องบินเจ็ตที่มันพุ่งแรงๆแล้วแบบมันเป็นเส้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 นไปอ่ะผมว่าน่าจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะเขาบอกว่าเช้าวันต่อมานะเจ้าหน้าที่ที่กงสุลนะรายงานว่ายานลึกลับที่ไปตกที่เทือกเขาทางตะวันออกของเมืองเชียงใหม่บริเวณอำเภอสันกำแพงเกิดแรงสั่นสะเทือนหลังจากการตกรุนแรงมากเพราะเกิดการระเบิดติดตามมาทันทีเลยโรเบิร์ตจอร์จบริสเตอร์นะฮะรองกงสุลและเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ทางการเมืองซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ CIA เดินทางมาพร้อมกับนักข่าวเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและตำรวจไปยังที่เกิดเหตุในตอนแรกเนี่ยคณะได้นั่งรถจิ๊บแลนด์โรเวอร์เข้าไปบนภูเขาจากนั้นเมื่อสุดทางเกวียนแล้วจึงต้องเดินเท้ากันไปพวกเขาได้ซักถามคนตัดฟืนหลายคนซึ่งยืนยันได้ถึงแรงสั่นสะเทือนหลังจากเกิดการระเบิดได้ด้วยอย่างไรก็ตามคณะสำรวจนะได้ตัดสินใจไม่เข้าไปลุยป่าต่อเพราะใกล้ค่ำและไม่มีอุปกรณ์พักแรมในป่าจึงต้องกลับไปที่อำเภอสันกำแพงและตัวเมืองเชียงใหม่อีกครั้งก่อนกลับบิลสเตอร์ได้มอบสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้คนตัดฟืนไปและให้เขาเนี่ยช่วยนำชิ้นส่วนของยานลึกลับนั้นกลับมาแต่ข้อมูลในหนังสือเนี่ยจบเพียงแค่ว่าวัตถุดังกล่าวเนี่ยจะถูกพบหรือไม่ลุงแซมไม่ได้บอกเราลุงแซมในที่นี้คือหมายถึงรัฐบาลสหรัฐนั่นเองฮะคือเป็นหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ไม่ได้บอกว่าเจอหรือไม่เจอคือคุณผู้ชมนะต้องรู้ก่อนหนึ่งอย่างว่าสหรัฐเนี่ยเป็นหนึ่งประเทศที่เก็บความลับเนี่ยแน่นหนามากและมีความลับอีกเยอะแยะมากมายเยอะกว่าประเทศไทยอีกครับคุณผู้ชมอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ค่อนข้างน่าสนใจคือมีอะไรเขาต้องเก็บไว้ก่อนนะมันเป็นความมั่นคงของชาตินะเนาะคือถ้าเกิดแบบบอกว่าเอ้ยเรามีมนุษย์ต่างดาวอยู่บนโลกเราด้วยโอ้โหคนแม่งแตกตื่นตายห่าเลยมันก็เข้าใจเหตุผลเขานะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวไปดูข้อมูลกันต่อฮะเขาบอกว่าโรเบิร์ตจอร์จบิลสเตอร์นะคงไม่ใช่แค่รองกงสุลธรรมดาธรรมดาเพราะต่อมาเขาดำรงตำแหน่งหัวหน้า CIA ประจำเกาหลีใต้อย่างไรก็ตามงานของบิลสเตอร์ในเกาหลีใต้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับจานบินเลยแต่เกี่ยวข้องกับการเมืองหลักและอิทธิพลของเขาในเกาหลีที่มีมากมายบิลสเตอร์เนี่ยได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในปี 1981 และได้รับเหรียญเชิดชูผลงานดีเด่นของด้านข่าวกรองจากต้นสังกัดของเขาที่เป็น CIA ด้วยแต่เราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าชิ้นส่วนของยานบินปริศนาที่ตกที่สันกำแพงนั้นอยู่ที่ไหนและในณเวลานั้นสหรัฐมาทำอะไรกันแน่อ่ะแสดงว่าเรื่องนี้ยืนยันได้หนึ่งอย่างแล้วว่าในปี 2500 กว่าที่ผมบอกไปอ่ะมีเหตุการณ์จานบินตกแล้วก็มีทหารสหรัฐแล้วก็มีแบบ CIA เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน 100% อ่ะข้อมูลที่บอกอีกนะครับว่าและในช่วงทศวรรษที่ 60 นะครับ CIA นะครับผมดูเหมือนว่าจะลดความสนใจเรื่องจานบินลงเรื่อยๆเรื่อยๆกับสงครามเย็นที่เป็นสงครามจริงๆผ่านตัวแทนในอินโดจีนและในเวลานั้นเองกองทัพสหรัฐเนี่ยได้มาใช้พื้นที่ในประเทศไทยเป็นฐานทัพจากการตรวจสอบเอกสารของ CIA มีรายงานชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากฮะนั่นก็คือเอกสารที่ลงบันทึกในวันที่ 6 กันยาปี 1969 โดยรายงานนะครับอยู่ในวันที่ 24 สิงหาเวลาเช้าตรู่ปี 1964 หรือพ.ศ. 2507 นักบินอเมริกันในฐานทัพแห่งหนึ่งพบเห็นยานบินแปลกประหลาดรูปร่างคล้ายเฮลิคอปเตอร์ที่มีใบพัดพับไว้จอดอยู่ที่พื้นดินห่างจากค่ายทหารของไทยในเมืองพนมเปญประมาณ 5 ไมล์ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือโดยนักบินเนี่ยรายงานว่าเขาเนี่ยเห็นแสงสว่างเป็นลำใหญ่ส่องมาจากในทิศทางแนวเดียวกันหลังจากนั้นฝ่ายไทยจึงได้ตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวกลับไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดเลยมีรายงานว่ามีขบวนการแห่ของประชาชนไปยังวัดและมีคนในขบวนเนี่ยถือโคมไฟฟ้าแรงสูงมาด้วยและบอกว่าคนที่ถือไปเนี่ยส่องขึ้นไปบนท้องฟ้าจึงทำให้เกิดเป็นการเห็นแบบรูปแบบนั้นนั่นเองแต่เมื่อมีการตรวจสอบเส้นทางของขบวนการแห่แล้วมันกลับไม่ตรงกับเส้นทางที่นักบินเห็นยานบินลึกลับนั่นนะสิครับเอาแล้วไงคุณผู้ชมอ่านมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะงงคือเอาง่ายๆว่าคือแสงที่เขาเห็นน่ะมันคือแสงที่แบบประชาชนเขาแห่กันเว้ยแล้วก็แบบมีไฟความแรงสูงอ่ะสาดมาโดยประชาชนอ่ะสาดขึ้นไปแต่ทีเนี้ยเส้นทางของขบวนแห่กับเส้นทางที่นักบินเขาบอกมันคนละจุดกันไงมันไม่ใช่จุดเดียวกันเว้ยและรายงานนะฮะยังเปิดเผยอีกว่ามีการพบเห็นยานบินที่กำหนดเอกลักษณ์ไม่ได้หลายครั้งในพื้นที่ดังกล่าวโดยระบุเนื้อหาว่าการค้นพบ UFO โดยเรดาร์และตาเปล่าดังเช่นนี้ถูกพบโดยนักบินจุดๆนะอักษรไม่ชัดนะครับผมเขาบอกว่าไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่โดยเฉพาะในตอนกลางคืนจนถึงเดือนมกราคมปี 1969 มีรายงานการเห็น UFO ในค่ายทหารของไทยที่นครพนมถึง 7 ครั้งโดยเฉพาะวันที่ 28 พฤศจิกายนปี 1968 ถึง 1 มกราคมปี 1969 เท่านั้นความพยายามใดๆของเครื่องบินสอดแนมของฐานทัพที่จะระบุตัวตนของวัตถุเหล่านั้นจะไม่เป็นประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนคือเอาง่ายๆคือสรุปตรงนี้คือเหมือนเขาเห็น UFO ถึง 7 ครั้งในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึง 3 เดือนเยอะนะและเขาบอกทิ้งท้ายตรงนี้นะครับว่าเอกสารฉบับนี้นะมีชื่อว่า Unknown Entity Unidentified Flying Object Thought to be a Helicopter Observed near นครพนมฮะหรือว่าวัตถุบินที่ไม่สามารถทราบตัวตนที่คิดว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ถูกพบใกล้นครพนมโดยที่หมายเลขเอกสารของ CIA เนี่ยก็จะเป็นตามที่เห็นเลยครับผมและนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับพันธะของ CIA กับ UFO ในเมืองไทยแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนพอที่จะระบุว่าวัตถุลึกลับนั้นคืออะไรครับแต่หนึ่งอย่างนะที่รู้เลยนะเท่าที่อ่านมาในประเทศไทยเราอ่ะก็เคยมี UFO แบบเกิดขึ้นแล้วก็ถึงขนาดที่สหรัฐเนี่ยต้องบุกมาเลยนะคุณผู้ชมเอางี้ดีกว่าผมอยากรู้ว่าในประเทศไทยเราอ่ะมีคลิปไหม มีคลิปไหม UFO in Thailand พนักงานบังเอิญถ่ายติดวัตถุต้องสงสัยคล้าย UFO 2 ปีที่แล้วฮะช่อง31ฮะขออนุญาตนะฮะ
ลักษณะคือมันกลมๆดำๆ
อุ้ย
คล้ายกับยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวหรือว่า UFO ฮะ
ถามตัวเองก็บอกว่าเชื่ออยู่นะ
อ๋ออันนี้คือคนที่ถ่ายได้เฮ้ยน่าสนใจว่ะอันนี้คืออันแรกอันนี้คืออันแรกไหนดูอันที่2ดิ CIA กับการค้นพบ UFO ในประเทศไทยนี่ไงคุณผู้ชมที่ผมเล่าไปอ่ะ
นั้นไม่เคยเชื่อเรื่อง UFO แต่ว่าขับรถรถติดอยู่แล้วก็มองแบบ
นี่ไง อุ้ยแต่อันนี้ไม่ค่อยชัดอ่ะอันนี้เหมือนเครื่องบินมากกว่า
เมาหรือเปล่าก่อน
อุ้ย สงขลาปี 258โอ้ที่ไทยเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอเคอย่างน้อยนะผมกับพี่มดดำก็ไปในทางเดียวกันนะเกี่ยวกับเรื่องของ
ปกติดี
UFO ในไทยนะคุณผู้ชมแต่ละคนนะฮะมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้และแต่ละคนคิดว่า UFO หรือว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงหรือไม่และคิดว่ามนุษย์เรานะเป็นสัตว์สายพันธุ์เดียวที่มีสติปัญญาหรือว่ามีวิทยาการที่ล้ำหน้าที่สุดในจักรวาลนี้หรือไม่แต่ละคนคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนความเห็นผมหน่อยละกันน่าสนใจมากชอบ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  เอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์หน่อยนะฮะและตรงนี้ถ้าเกิดข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผมเอฟ Pongpitak นะครับต้องกราบขอประทานอภัยไว้ในที่ด้วยและถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันเนี่ยต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะจ๊ะเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็รอดูแล้วกันนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย บูบูบู